สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสองนาที ของวันเสาร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เราได้จัดเตรียมท่อนพันธุ์หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่งนะครับ เตรียมจัดส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ ต้องการท่อนพันธุ์ไปลงปลูกนะครับ วันนี้ทางสวนได้ทำการ ตัดลำนะครับ แล้วก็สับท่อนเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ถือว่า สวยเลยนะครับ ชุดนี้จะประมาณ สามเดือนขึ้นนะครับ นะครับ อายุประมาณสามเดือนขึ้นทางสวนจึง จะตัด นะครับ มาจัดส่งให้กับพี่ๆเป็นท่อนพันธุ์ปลูกนะครับ นะครับ เพราะว่าอายุ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะครับ ยังไม่เหมาะที่จะ นำมาเป็นท่อนพันธุ์ปลูก เพราะว่า ลำเขายังอ่อนแล้วก็น้ำในลำเขายังเยอะนะครับ ชุดนี้นะครับจะทำการจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ แขวงบางขุนศรี เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครนะครับ นะครับพี่ๆหลายๆท่านก็ได้ทำการติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ สำหรับ ท่อนพันธุ์หญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับ สายพันธุ์หญ้าเนเปียร์ปากช่องหนึ่ง นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์ นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนภัทรสกลนครนะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดพี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์แล้วกดถูกใจด้วยนะครับ